ในขวามือเลยครับผมสามสี่ สุดยอดครับมีถ้วยแน่นอนครับนี่ครับ ชมรมไหนเอ่ยครับมาครับทยอยมาเรื่อยๆครับนิดเดียวครับนิดเดียวสุดยอดอีกแล้ว
เออ นี่พี่เอเอา รองเท้ารุ่นใหม่มา
มาลองมาลอง
ลองลองสนามนะเนาะ
ไม่ดีคืน
<laughs> อันนี้ใส่มากี่โลแล้วเหมือนเห็นรอยใส่อยู่นะ
ใส่มาใส่มาสิบกว่าโลละ
อ๋อลองนวดแล้ว
สิบห้าโลละ
อ๋อนวดมาสิบห้าโลแล้ว ดีดดีดคล้ายๆนิกหนึ่งไหมไออัลฟาหนึ่งไหม
เอ่อมันจะแข็งกว่าพื้นแข็งกว่าครับ
อ๋อพื้น
พื้นมันจะมันจะ
พื้น
firm กว่าคือมันเปลี่ยนพื้นไงแล้วมันจะทำให้ให้รองเท้ามันแข็งกว่า
อ๋อ
ตรงเนี้ย
อ๋อเหมือน พื้นมันทำแบบให้มันทนขึ้นมันเลย
ใช่ใช่
เลยพอเวลาเหยียบไปมันเลยดู firm ดูแน่นๆไป
ใช่อารมณ์อารมณ์เดียวกับพวก Adidas อะ Adidas มันจะแข็งพื้นแข็งนิดนึง
อืม
อาจจะต้องนวดสักร้อยโลฮะ
เนาะ
น่าจะนวดแล้วน่าจะนิ่มขึ้น
แต่อัลฟาหนึ่งนี้ผมก็เคยมีมันโอ้มันดีดตั้งแต่ใส่รอบแรกเลย
อัลฟาหนึ่งเปลืองน่อง
<laughs> เปลืองน่องจริงจริงใส่นี้ผมอยากขว้างทิ้งเลย
กินน่องมาก
นี่นะครับ Alphafly สองนะครับผมก็เพิ่งเคยได้จับนี่แหละครับเพราะว่าน่าจะเอื้อมไม่ถึงนะครับกับราคา เบอร์โอ้เบอร์ผมด้วยนี่อยากลองมากเลยสิบ ยู เอส